อันนี้จะเป็นปลาระเบิดนะคะทุกคน ชิ้นละ อันนี้ก็จะเป็นหอนดอกแดงเนาะ วันนี้นักเรียน มาเยอะเลยเนาะห้าพันคน เราก็ได้มีโอกาสมาขายของ น่ากินไหมเอ่ย นี่ประมาณนี้เลย น่าทานมากมากทุกอย่างเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไป ให้ดูน้ำจิ้มว่า น่าทานขนาดไหนเนาะ แซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะนักเรียนเริ่มทยอยมาเยอะเลยเนาะ นี่คือน้ำจิ้มของเรานะคะวันนี้ น่าทานมากๆเลย ให้ดู
ได้ยินประกาศที่ว่ามาเป็นหมื่น ถนัดไหม
สวยงาม
อยู่ถนัดนะ
ขนาดอยู่ค่ะ
ฟิตฟิตหน่อย
ได้ค่ะ
ไปไหนครับ
นี่คือร้านค้านะคะสำหรับ การต้อนรับนักเรียนประมาณ ห้าพัน คนเนาะ ที่จะมาในวันนี้ เยอะมากเลย สำหรับร้านค้าเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านของเรานะคะ กำลัง ทอดขึ้นได้ประมาณนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะเลย สำหรับร้านค้า นี่ มีสองฝั่งเลยนะคะ เยอะไปหมดเลยเนาะ นักเรียนก็กำลังทยอยมานะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีมีความสุข